สวัสดีครับพบกับผมปรีชาอีกเช่นเคยครับ วันนี้พาทุกท่านมาพบกับสุดยอดของตัว Chemical Dosing Pump และ Controller ในตัวเดียวกันนะครับ เป็นปั๊มจ่ายเคมีแล้วก็เป็นตัว Controller ค่า pH นะครับเลือกเป็น pH ได้หรือเลือกเป็น ORP ได้ครับนะครับ พร้อมที่จะมีช่องต่อช่องเสียบหัว probe ครับ pH probe หรือเป็น ORP probe ที่ตรงนี้นะครับ เป็นทั้งปั๊มแล้วก็เป็น Controller ในตัวนี่คือความสุดยอดครับ เป็น โมเดลใหม่ครับของ a t o Pool ที่มาแทน Axitus นะครับ ตัวนี้ชื่อ Aqua Dos นะครับ Aqua Dos มีอะไรที่มาใหม่ที่พิเศษกว่าปั๊มเคมีทั่วไป รวมไปถึงเคมียี่ห้อเดียวกัน a t o Pool เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามีสิ่งที่เข้ามาใหม่ก็คือฟังก์ชันเพิ่มเติมเข้ามาครับ เราเริ่มจากจุดแรกเลยนะครับที่แปลกใหม่นะครับ หน้าจอ display ตัวนี้ครับ สามารถที่จะเปิดได้มีฝาครอบนะครับ รุ่นเดิมไม่มีนะครับ แล้วก็ตัวที่เพิ่มมานะครับก็คือฟังก์ชันการใช้งานนะครับที่ มีในส่วนของโหมด Input นะครับ ทางด้าน Input เราสามารถต่อตัว Flow ที่เป็น Flow meter นะครับวัดอัตราการไหลของน้ำได้นะครับ มี port ให้รองรับนะครับ รวมไปถึงตัว Output ที่เป็น Dry Contact มี Dry Contact ที่เป็น สามารถต่อไปใช้งานเป็น Alarm Relay นะครับที่ต่อไปใช้งานไปแจ้งเตือนนะครับ สภาวะต่างๆที่ผิดปกติได้ นี่คือข้อที่เพิ่มเติมเข้ามา รวมไปถึงครับตัวที่เพิ่มเติมเข้ามาอีกก็คือในส่วนของตัว ที่เป็น ส่วนที่อยู่ใน ถังเคมีนะครับ ตัวนี้เราเรียกว่า foot valve นะครับ foot valve เนี่ยนะครับเป็นตัวที่มีขนาดใหญ่มาตรฐานมีน้ำหนักนะครับ แตกต่างจากตัวเดิมที่น้ำหนักเบา เวลาติดตั้งเข้าไปจะลอย ตัวถัดมาครับตัวนี้เราเรียกว่า injector นะครับ ตัวหัวฉีดนะครับ ตัวนี้จะต่อกับท่อที่เป็นเกลียว1/2 นิ้วหรือ4หุ่นได้นะครับเป็นไซส์มาตรฐานเหมือนกันกับปั๊มเคมี หลาย ๆ ยี่ห้อนะครับ ส่วนที่ยังคงเหมือนเดิมครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสาย PVC นะครับ สายอ่อนตัวนี้นะครับสำหรับต่อโดยทางด้านดูดนะครับทางด้านดูดก็คือต่อกับตัวนี้นะครับ ต่อกับตัวด้านดูดปั๊มนะครับ เป็นสาย PVC นะครับ ขนาดนะครับ วงในนะครับ 4 มิลวงนอก 6 มิลหรือ4คูณ6นะครับ สายจ่ายนะครับเป็นตัวที่มีทน pressure ได้สูงเป็นสายสีขาวขุ่นแบบนี้นะครับ ไซส์นะครับ4คูณ6นะครับวงใน 4 วงนอก 6 มิลเหมือนกัน เวลาต่อใช้งานเราต่อนะครับสายจ่ายตัวนี้ต่อด้านบน ด้านนี้เรียกว่าด้านจ่าย discharge ด้านนี้เรียกว่า suction นะครับนะนี่คือตัว Chemical Dosing Pump and Control ของนะครับ a t o Pool นะครับในชื่อรุ่นนะครับ Aqua Dos นะครับตัวนี้น่าสนใจมากมี 2 รุ่นด้วยกันนะครับ รุ่นที่เป็น Flow rate นะครับ 5 ลิตรต่อชั่วโมง pressure 10 บาร์ และก็อีกรุ่นหนึ่งก็คือ 10 ลิตรต่อชั่วโมง pressure 10 บาร์นะครับ มี 2 รุ่น แต่ละรุ่นนี้สามารถที่จะเลือกนะครับว่าจะให้เป็นการวัดในโหมดของ pH นะครับสำหรับ control ปรับค่า pH อัตโนมัติในสระว่ายน้ำเลือกใช้ซื้อเพิ่มก็คือตัว pH sensor ถ้าใครจะไปวัดและควบคุมค่าคลอรีนในการวัดทดแทนที่เป็น ORP ก็ใช้ควบคู่กับหัววัด RX Redox นะครับ ORP Redox นะครับ นี่คือตัวโฉมหน้าครับ ตัวนี้ Material นะครับที่ อธิบายเพิ่มเติมนะครับ น่าสนใจมาก ตัวนี้เป็น PVDF ครับ หัวปั๊มตัวนี้เป็น PVDF นะ ส่วนที่เป็นไดอะแฟรมข้างในเป็น PTFE นะครับ ตัว สำคัญเลยที่สัมผัสกับเคมีนะครับ ตัวนี้ดีมากนะครับ แล้วก็ที่ไฮไลท์เลยก็คือนะครับ ตัวที่เราต่อนะครับ อุปกรณ์ต่างๆนั้นนะครับ ใส่เคเบิลแกนมาให้สวยๆอย่างดีเลยนะครับ เป็นทั้งปั๊มเคมีแล้วก็เป็นทั้ง controller ในตัวเดียวกันนะครับ flow rate ก็สูงนะครับ อยู่ในช่วงที่มาตรฐานตัวเดียวครับสำหรับสระว่ายน้ำบ้านทั่วไปใช้รุ่น 5 ลิตรต่อชั่วโมงได้นะครับ ถ้าเป็นสระขนาดใหญ่เราใช้รุ่น 10 ลิตรต่อชั่วโมงจะพอดีนะครับ เลือกง่ายๆแบบนี้นะครับสำหรับตัว dosing and control นะครับ ตัวนี้ก็คือ Aqua Dos ของ a t o p u นะครับ น่าสนใจครับ ในตอนถัดไปนั้นผมจะให้ดูนะครับวิธีการ ปรับเซตค่าต่างๆนะครับนะอันนี้ให้ดูสเปคนิดนึงนะครับนะ โอเค นี่คือตัว dosing pump นะครับ ตัวปั๊มเคมี และก็ตัววัดค่า pH นะครับอัตโนมัติ หรือจะเลือกเป็นวัดค่าคลอรีนอัตโนมัติก็ได้ในตัวเดียวกัน วันนี้จากลาทุกท่านไปก่อน ฝากติดตามต่อไปสวัสดีครับ